ญาตว่าเราเพิ่งผ่านเรื่องของการ filing ในวันที่ สามสิบ กันยายนมาครับ step ต่อมาครับ ในเดือนตุลาคมและในเดือนพฤศจิกายน จะเป็นเรื่องของเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้กลุ่ม สี่ กลุ่ม ห้า กลุ่ม หก และเจ้าหนี้ที่เป็นผู้ถือหุ้นกู้ ก็จะรวบรวมรายชื่อ แล้วก็แสดงความประสงค์ในการที่จะแปลงหนี้เป็นทุนนะครับ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาและพฤศจิกายน เช่นเดียวครับ ในช่วงนี้เหมือนกันครับ เจ้าหนี้นะครับก็จะได้รับการเสนอจากทางผู้บริหารแผนว่าจะขอแก้ไขแผนฟื้นฟูกิจการนะครับ เพื่อที่จะ ล้างขาดทุนสะสมนะครับซึ่งนี้เป็นส่วนสำคัญประการหนึ่งที่จะทำให้เมื่อเรากลับไปรีซูมในตลาดแล้วหุ้นเราจะเซ็กซี่มีความน่าสนใจนะครับ ถัดมาครับ ในช่วงเดือนธันวาคม ธันวาคมจะเป็นเรื่องของ ผู้ถือหุ้นนะครับ ผู้ถือหุ้นที่จะเกี่ยวข้องก็จะมีเรื่องของการปรับโครงสร้างทุนนะครับ ของการกระบวนการเสนอขายและจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนสำหรับหุ้นใหม่นะครับจะมีผู้ซื้อผู้ที่จะซื้อหุ้นก่อนการปรับโครงสร้างนะครับ พนักงานบริษัทนะครับ แล้วก็นักลงทุนเฉพาะเจาะจงก็จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม เสร็จแล้วครับในปลายปีนี้ก็คือในประมาณสิ้นเดือนธันวาจะมีการดำเนินการปรับโครงสร้างทุนตามแผนฟื้นฟูกิจการของเรา journey ของเราครับก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆในช่วงไตรมาสที่หนึ่งก็เป็นตามกระบวนการครับกฎหมายว่าอย่างไรระเบียบว่าอย่างไรเราเดินตามระเบียบตามกฎหมายนั้นหมดครับจนกระทั่งถึง ไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ เราก็จะยื่นนะครับขอออกจากแผนฟื้นฟูกิจการ รวมทั้งกลับไปรีซูมเทรดในตลาดนะครับหลักทรัพย์ จากที่เราได้ยื่น filing ต่อกกตแล้วก็ต่อตลาดหลักทรัพย์ไว้ นี่คือ journey ของการบินไทยนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนถึงไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ขอบคุณมากครับ